รู้หรือไม่วิธีการดูหน้ารถว่ามีผ่านการเก็บงานมาหรือไม่ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน สิ่งแรกเลยเปิดฝากระโปรงมา มองด้านน็อตก่อนเลยครับ น็อตไม่มีการขยับทุกอย่างเดิมๆ จับลูดขึ้นมา จะรู้สึกสัมผัสได้ว่า เนียนไม่มีสาก สติกเกอร์ label ทุกอย่างอยู่ชัดเจน ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับ ฉนวนกันความร้อนทุกอย่างยังคงเดิม ไม่ได้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาได้ระดับหนึ่ง มีคราบฝุ่นต่างๆบ้าง เรามาดูด้านข้าง รูปจับแก้มเลย ถ้ามีพ่นสีมาจะมีการสาก น็อตเบ้าต่างๆ QC อยู่ชัดเจนทุกอย่างอยู่คงเดิม และเม็ดอาร์คเรียงกันสวยงามมาก อันนี้จับปุ๊บสัมผัสได้รู้ทันทีว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานแน่นอน 100% พลาสติกมองด้วยตาเปล่าจะรู้ได้ทันทีว่าผ่านการใช้งานมาได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่สภาพใหม่มาก และก็ไม่ได้สภาพเก่าจนเกินไป อันนี้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่ผ่านการใช้งานได้ปกติ และสภาพยังสมบูรณ์ทุกอย่างยังคงเดิม หากสนใจรถ Toyota Camry รุ่นนี้ ที่ TR Car มีให้เลือกมากกว่า 50 คัน สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0894433774 หรือ add Line @trcar มาพบกันนะครับ อยู่เสรีไทย 73 ใกล้ๆเรานี่เอง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ